ไม่ยูมาผัดเร็ว
ผ่านละ
คือมาผัดเลย
ตอนนั้นขึ้นม.4 ใหม่ๆนางก็เป็น นัก นางก็เป็นเชฟ ไปแข่งขันอาหารไทยก็ได้รางวัลชมเชย
หวานชนะเลย
ชนะเลิศมา
อันดับที่ 3
วันนี้ นางเลยโชว์
ไม่
การทำสปาเกตตู้โอ้ไม่ใช่สปาเกตต้าไม่ใช่สปาเกต ตุยไม่ใช่สปาเกตตี้ไม่ใช่ใช่แล้ว
นั่นสรุปเสื้อ
มีผู้ช่วยเป็น
แอนยู
เจแมน อ้าวมาปิดกล้อง ตอนนี้เป็นขั้นตอนการผัดหมูสปาเกตตู้กำลังจะ หอมมากตอนนี้เราจะใส่ ซอสมะเขือเทศเป็นโรซ่านะครับ หยอลงไปประมาณ5 ช้อนโต๊ะนะครับให้หมูออกเป็นสี แดงๆแบบนี้นะครับ กลิ่นจะค่อนข้างจะหอมๆเปรี้ยวๆหวานๆนี่คือเส้นสปาเกตตู้เอ้ยไม่ใช่สปาเกตต้าไม่ใช่สปาเกตตี้โอ้ไม่ใช่โอ้ใช่แล้ว
ได้ยินแต่น้ำตาล โอ้ยได้ยินแต่น้ำตาล
ที่สุกแล้วได้ที่นะครับจะต้องเอานำไปแช่น้ำเย็น
แป๊บนึง
ใช่ไหมครับ ตามสูตร
ได้ยินใส่น้ำตาลเลย
แป๊บนึง
เชฟพิม
มาทำเองไหม
มี่
คือเมื่อวานยังภูเขาทองอะมันอยู่
ตอนนี้ซอสแดง
เรียน
กำลังทำน้ำซอสอยู่นะครับก็มีหมูบดนะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ผสม ด้วยซอสแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะครับใส่เกลือนิดหน่อยนะครับแล้วก็รสดีนะครับ ถ้าเราชอบแบบ ให้มีกลิ่นแบบเครื่องเทศก็ใส่พริกไทยได้นะครับ ตอนนี้พิมมี่กำลังใส่น้ำตาลประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเพิ่มความรสหวานแล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ
เฮ้ยน้อยพอ เกิน
มาทำเองค่ะ
ซอสหอยนางรมก็ประมาณช้อนครึ่งนะครับช้อนโต๊ะ น้ำซอสนี้ตอนนี้คือ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ตกลงไม่โอนะ
เชื่อพี่ดิ
อันนี้คือซอส แม็กกี้ไม่มีค่าโฆษณานะครับ ซอสแม็กกี้นี่จริงๆแล้วคือ ถ้าเป็นซอส ทำกับข้าวใช้ซอสภูเขาฝาเขียวจะหอมมากนะครับ เราใส่น้ำเข้าไปน้อยนึงนะครับเพราะเวลาเราเอาไปคลุกกับเส้นนะครับ นี่ นะครับจะทำให้
ยูชิม
นะครับ เวลาเราคลุกนะครับคลุกเส้นเข้ากับน้ำซอสนะครับ
ทำไมมันไม่กลิ่นเค็มจัง
มันก็จะหอมๆ
ไม่ใส่นิดเดียวเองจะชิมอะไร
เนี่ยครับ เชฟมือหนึ่งตอนม.4 นะครับ
โอ้โหโคตรเค็ม
ไปได้แชมป์ทำอาหารไทยมาแต่วันนี้จะทำอาหาร
ไม่เค็มโคตรเค็มไม่หวานเลย
ยุโรปนะครับคือสปาเกต ตี้นะครับ
อืม
เมื่อกี้เราใช้น้ำตาลไปประมาณช้อนโต๊ะหน่อยๆแล้วก็เพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อเพิ่มรสหวานเพราะเราทำ รสชาติให้เด็กรับประทานง่ายนะครับ เพราะเมื่อกี้ซัดน้ำปลาไม่ใช่ ซอสแม็กกี้ไปเยอะ
โอเคละ
ก็เลยออกเค็ม เจแมนบอกโอเคครับ
ใส่อีกไหม
ไม่หรอกมันจืด ความเปรี้ยวมันจะหายออกไปนะ
ตอนนี้น้ำซอสได้แล้วนะครับ เชฟก็จะเอาเส้นนะครับสปาเกตตี้นะครับไป แช่กับน้ำเย็นเสร็จแล้วก็ใช้การ คลุกนะครับเอาเส้นคลุกกับ น้ำซอสนะครับที่ทำไว้นะครับ เป็นอันเสร็จกินได้นะครับ
ไม่ต้องถ่ายแล้ว